สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมนี้อีกครั้งนะครับกับรายการมาเล่นทามิย่ากันเถอะนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับพี่บอยนั่นเองนะครับผมนี่นะวันนี้เราจะมาแกะกล่องใส่รถทามิย่ากันนะครับผมนี่ราคา
สวัสดีครับ
1,200 บาทนะครับว่าดียังไงและข้างในมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าเราแกะรถมาตั้ง2-3 คันแล้วใช่ไหมรอบนี้มาแกะกล่องกันบ้างเพราะกล่องเป็นสิ่งที่เราต้องมีนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมให้พี่บอยแกะแล้วกันเดี๋ยวผมถ่ายเองนะครับ
ใช่ครับ โอเคครับ ก็
กล่องนี้ก็อย่างที่ว่าครับราคามัน 1,200 แกะข้างบนก็ได้จะตัดทำไมเรา
ตัดตรงนี้ไง
เสียใจมากนะฮะ 1,200 บาทนะครับผมนี่ก็จะมีสัญลักษณ์ทามิย่าอยู่นะฮะจะแบ่งออกเป็น2ชั้นนะครับแล้วเราสามารถต่อเพิ่มได้เป็น4 5 ชั้น 6 ชั้น 7 ชั้น 8 ชั้น 9 ชั้นก็ตามสะดวกเลยนะฮะ
ผมก็มาคอนโดเลย
นี่ มันคือคอนโดเขาเรียกคอนโดจริงๆคอนโดใส่รถนะครับผมนี่แกะออกมา
ครับผมเป็นอย่างนี้ครับ
ปึ๊บ นี่หันรอบๆชูมือขึ้นแล้วหมุนๆหน่อย เร็วๆๆๆ
ตัวนี้ครับด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ
ปึ๊บ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับตัวนี้เป็น item ที่มีชื่อว่าที่มีรหัส 15424 นะครับ 2,600 เยนนะครับผมเป็นวัสดุเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าในไทยขาย 1,200 บาทนะครับผมราคามาตรฐานทามิย่าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าพี่บอยนี่แกะตรงนี้ออกนะครับ
ครับผม นี่ครับผมแกะมาครับ จะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์นะครับ
ใช่กล่องใส่พวกน็อตพวกนู่นนี่นั่นนะครับผมชิวๆเลยดูดีมากนะครับแล้วข้างในก็เป็นอะไรตรงนี้
ครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่เอาไว้ติดข้างบนครับ เป็นตัวหิ้ว
ใช่เป็นหูหิ้วนั่นเองนะครับเอาไว้หิ้วนะซึ่งชุดหนึ่งจะมีหูหิ้วให้แค่อันเดียวนะครับจะมีหูหิ้วให้อันเดียวก็หมายความว่าถ้าเกิดใครจะแชร์กับเพื่อนนี่ก็ต้องตกลงกันดีๆนะว่าใครจะเอาหูหิ้วใช่ไหม
นะครับตัวนี้ ครับผม อีกอันหนึ่งที่อยู่ข้างในกล่องก็คือตัวนี้ครับ
ครับเป็นชั้นครับ
ชั้นครับ เอาไว้เสียบ
จริงๆสามารถใส่ชั้นเพิ่มได้ด้วยนะจะเห็นว่า ผู้เล่นโปโปหลายท่านเนี่ยพี่บอยจะใส่ได้ไหมเนี่ยชั้นนี้
มันใส่ยากนะ
<laughs> ผู้เล่นโปโปหลายท่านเนี่ยเขาจะมีชั้นเพิ่มนะครับเป็นแบบ3ชั้นแทนที่จะเป็น2ชั้น
ใช่ครับ
นะครับผมอันนี้ก็จะใส่รถทามิย่าได้เลยพี่เอารถผมมาหน่อยก็ได้ คันนี้ก็ได้นะครับเอาโคเปงผมยัดใส่เข้าไปชึบนี่นะเอารถพี่บอยใส่ไว้อีกคันนึง ชึบนี่นะครับผม
ครับผม
ประมาณนั้นเลยนะฮะแล้วก็ชั้นล่างครับชึบแกะออกมาก็จะเป็นกล่องเหมือนกัน
เหมือนกันครับเป็นกล่องอุปกรณ์เหมือนกัน
แล้วนี่ครับก็เอาพวกถ่านชาร์จใส่ได้นะครับรางถ่านเอาไว้รันมอเตอร์นะครับหรือว่าใครที่ไม่อยากใช้กล่องนี้อยากใช้กล่องเดิมก็ใส่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับพวกอุปกรณ์กล่องวัดรถก็น่าจะเอาใส่ได้นะ นี่
ได้ครับกล่องรถ
เอากล่องวัดรถใส่ได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นคู่มือครับ Portable Pit นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ
นะครับ
นี่แล้วก็อาจจะมีที่ล็อกไอ้นี่มาให้นะครับผม
แกะกล่อง
กล่องนี้สามารถแยกได้นะครับ เป็น2ชิ้นนะฮะสามารถแยกได้ตรงนี้ต้องปลดตรงนี้ออก ที่ดึงดิ
ตัวไหน
<laughs> ตัวนี้นะครับ ดึงชึบดึงได้ไหมนะคนเรานะฮะ
เอากล่องออกก่อน นะครับ
เอาออกก่อนเอาของออกก่อนครับแล้วก็ดึงนะครับ
ไม่ได้กลัวอะไรนะกลัวกระเด็น
<laughs> เดี๋ยวกระเด็นขึ้นมาจะเสียหายนะฮะ ชึบนะครับจับนอนแล้วครับพี่บอยจับนอนแล้วฮะดึงครึบ ดึงทีฮึชึบปุ๊บเรียบร้อยครับแล้วก็จะทำให้มันแยกออกมาเป็น2ชิ้นได้นั่นเองนะครับเอาไว้แบ่งกับเพื่อนคนละชิ้นนะครับผมแต่ว่าอย่างว่านะคือไอ้ตัว
ผม
หูหิ้วเนี่ยมีอันเดียวไงชึบสอดเข้าไปครับกดเข้าไปตึ๊บแล้วก็
ครับผมแล้วไอเนี้ยล็อก
สอดเข้าไปครับ
เหมือนกันครับ
สอดใส่เข้าไปนะฮะเรียบร้อย
เสียวเลยทีเดียว
นะครับผมแล้วก็จะได้หูหิ้วมาครับอ่ะปิดนี่กิ๊บเก๋ คุณเลก้าผิดด้านครับตึงโป๊ะนะฮะ
มึงก็ว่าให้กูผิดได้ไงครับ
แล้วก็ล็อกครับชึบเรียบร้อยนะครับได้กล่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งอันนี้ครับผมกับพี่บอยนะก็ออกกันเท่าๆกันนะครับแต่มันจะมีคนนึงเนี่ยที่จะได้หูไปนะครับ
เรียบร้อยครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราจะปล่อยยิงฉุบกันนะครับหรือว่าเดี๋ยวเราให้น้องๆโหวตนะว่าใครได้
ไม่ คือผมออกเท่าๆกันเนี่ยนะครับผมก็คือพี่บอยออก1,100ผมออก200แล้วผมก็ได้หูนะครับผมแฟร์
สุดยอดครับผม
นะครับเจ๋งมากที่สุดเลยนะฮะช่างเป็นพี่ที่ดีอะไรอย่างนี้ขอบคุณนะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะของรายการมาเล่นทามิยากันเถอะรอบหน้าเราจะมาเล่นอะไรเกี่ยวกับทามิยากันก็รอดูแล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้ว
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย